แล้วตอนนี้ก็ผมก็เดินทางมาถึง สถานที่บนดอยนะครับ ที่ผมจะใช้ปาร์ตี้คืนนี้กับเพื่อนๆที่เชียงใหม่นะครับสำหรับใครที่ติดตาม Dome Pakorn Lam ออนไลน์อยู่คงจะรู้ว่าวันนี้ผมมี BBQ Party นะครับบนสเมิงนะฮะตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านพักของผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะโชว์บรรยากาศรอบๆให้ดูว่า เป็นบ้านพักที่สวยงามนะครับ ก็คืนนี้แต่เราจะ BBQ Party กันข้างนอกบ้านนะครับ เราคงไม่ได้ BBQ Party กันในบ้านนี้เพราะว่าเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะครับ ถ้าเกิด บาร์บีคิวกันที่นี่ก็คงบ้านไม้แน่ๆ แต่ว่าบ้านนี้ก็มีครัวครับ ครัวก็สวยงาม ห้องรับแขกก็ทำเป็นสไตล์แบบ ที่เขาเรียกว่า American Country นะครับ ก็เป็นแบบ สวยงาม เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน เฮ้ย ปิดประตูกันด้วยนะยุงเข้าบ้าน อันนี้ก็เป็นห้องนอนของผมเนี่ยครับ ที่ผมจะใช้พักในคืนนี้ สวยงาม ห้องน้ำนี่สวยมากนะครับ ห้องน้ำที่ผมจะใช้พัก ในคืนนี้นะฮะ สวยงาม นี่ก็ อะไรนะ ช่วยอะไรนะ ขนของ นี่คือลานเพลินเจ็ดสีของเรา ที่ ที่เดี๋ยวเราจะใช้ BBQ Party กันนะครับ ก็อยู่กลางป่าเลย อากาศตอนนี้ผมว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบยี่สิบนะฮะ อุณหภูมิแต่ดึกกว่านี้ก็น่าจะเย็นกว่านี้แน่ เดี๋ยวหมูบาร์บีคิวที่ผมหมักจะเป็นยังไง รสชาติอร่อยแค่ไหน ปาร์ตี้จะสนุกสนานขนาดไหน เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ